เอาละครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Power Pirate นะ ก็ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำเกปโปแล้วก็ฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตนะ อันนี้ก็จะเป็นฮาคิสังเกตนะครับ ต่อไปก็เป็นฮาคิเกาะฮะ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะไอ้กดไม่ได้ไอ้อ๋อเฮ้ยกดผิด <laughs> เฮ้ยแม่งผมรู้สึกว่ามันรู้สึกแหลกๆว่ะ ขออนุญาตตัดแล้วกันนะ โอเคครับก็อย่างแรกเลย ไปดูวิธีการหาเก็บปลูกอันนะ ก็วิธีการหานั้นให้เราไปที่เกาะลิงนะ ก็จะอยู่หน้าเกาะแรกเลย ก็ไปเลยนะ โอเคครับเมื่อมาถึงแล้วก็ให้เราไปที่หลังเกาะนะ แล้วก็มาที่ต้นไม้ต้นนี้นะ ก็จะอยู่ที่หลังเกาะนะครับ นี่ต้นนี้เลย แล้วก็ให้ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ขายเก็บโปะอยู่นะ ก็หน้าตาคุ้นๆนะ โอเคก็จะขายที่ห้าหมื่นนะ ก็กดซื้อมาได้เลยนะ เมื่อซื้อมาแล้วเราก็จะได้เก็บโปะมาแล้วนะ นี่ก็จะโดดได้อย่างนี้เลย โอเคครับก็ต่อไปก็จะเป็นฮาคิเกาะนะ ขออนุญาตตัดไปที่เกาะแรกนะ โอเคครับก็เมื่อมาถึงหลังเกาะ <coughs> เอ้ยเมื่อมาถึงเกาะแรกแล้วนะ ก็ให้มาที่หลังเกาะนะครับ แล้วก็มาตรงมุมนี้ ก็จะเห็นเกาะอยู่ข้างหน้าก็ให้ไปเลยนะ โอเคเมื่อมาถึงเกาะนี้นะ ก็ให้ไปที่หลังเกาะนะครับ ก็จะเจอกับถ้ำตรงนี้นะ ก็ให้เข้าไปเลยนะ แล้วก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี โกโจนะขายฮาคิเกาะนะครับ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ นี่นะหน้าตาก็จะเป็นนี่เลยนะ ก็ต่อไปก็เป็นฮาคิสังเกตนะ ก็ขออนุญาตตัดไปที่เกาะแรกเหมือนเดิมนะ โอเคนะเมื่อมาถึงเกาะแรกแล้วก็ให้กลับไปที่เกาะลิงนะครับ แล้วก็ไปที่หลังเกาะเหมือนเดิมนะ แล้วก็มาตรงมุมนี้ นี่นะ มุมนี้เลย แล้วก็ให้ตรงไปข้างหน้านะ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่พาวาไปเกาะลอยฟ้านะ อยู่ตรงไหนสักที่ เอ้ย ตรงนั้นไง ก็ให้เลี้ยวไปตรงนั้นนะ แล้วก็กดวาร์ปขึ้นไปเลยนะ เมื่อมาถึงแล้วก็จะมี ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งขายฮาคิสังเกตนะ ก็เป็นบ้านนี้เลยนะ ก็จะขายที่ห้าแสนนะครับ ก็กดซื้อมาเลย เมื่อซื้อมาแล้วก็จะได้ฮาคิสังเกตมานะ แต่ขอไม่เปิดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวแหลก ก็มาซื้อมาแล้วจะได้ฮาคิสังเกตแบบตอนแรกจะหลบได้แค่รอบเดียวนะ วิธีฟาร์มก็ให้เปิดฮาคิสังเกต แล้วก็ให้มอนตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เราเพิ่มอีก ก็ไม่ยากนะ แป๊บๆ โอเคก็ต่อไปก็เป็นจุดสุ่มผลนะ เดี๋ยวขอตัดไปที่เกาะลิงนะ โอเคครับ เมื่อมาถึงเกาะลิงแล้วก็ให้มาที่หน้าเกาะนะ แล้วก็ให้มามุมนี้ แล้วก็บินไปเลยนะ ก็จะเจอกับเกาะมารีนนะ แล้วก็ให้ไปที่หลังเกาะนะ ให้มาที่หลังเกาะตรงนี้นะ แล้วก็ไปตรงไปเลย โอเคครับ ก็มาถึงแล้วก็จะเจอกับเกาะที่เป็นแท่งอันใหญ่ยาวนะ เมื่อมาถึงแล้วก็ให้พวกเราขึ้นมาข้างบนเลยนะ สำหรับใครที่ไม่รู้จะขึ้นยังไงก็ไม่ต้องห่วงครับ มีปีมีที่ให้ปีนขึ้นอยู่นะ ก็เป็นตรงนี้ข้างหลังนี่นะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นที่สุ่มผล ก็จะใช้เงินอยู่ที่สองแสนนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่สุ่มผลโดยใช้เจมนะ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะ ก็ตามที่ก็มีแค่นี้นะ ก็ขอตัวบิดไปเล่นอนิเมะแอดเวนเจอร์ก่อน